ความสวยงามของว่าวที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วเนี่ยอยากให้ดูเทคนิคดูลีลาการบังคับว่าวด้วยนะเรียกว่าโอ้โหต้องอาศัยฝีมือนะครับเพราะอย่างที่
นี่
น้องแม็กบอกเมื่อกี้นี้ว่า
นี่กระตุกนะครับดูว่าวได้รู้เลยว่าลมน้อยมากนะครับนี่จะไปบนเรือแล้วจะโฉบหัวแล้วเลี้ยวกลับมาแล้วโอ้
ลมนิ่งมาก นะครับ Say hello
นี่คือการทำให้ว่าวเสียอาการแล้วก็กลับมาบินได้ต่อนี่ตีลังกานะครับ
โอ้โหตัวโชว์ตัวโชว์
ตีลังกานะครับนี่ทำให้ว่าวเสียอาการกลางอากาศแล้วทำให้ว่าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าประเภททริคถูกต้องครับ
ทุกอย่างเรียกว่าเป็นความตั้งใจ เป็นทริค
เรียกว่าประเภททริคก็คือกลับด้านได้ดูนะครับดูเขาจะทำท่าอะไรต่อนี่เห็นไหมครับตีลังกากลับนะครับนี่เห็นไหมครับเอาหลังมาหน้าแล้วเอาหน้าไปหลังแล้วก็บินได้ต่อนะครับนี่ดูสิครับตีลังกากลางอากาศนี่
ท่านะครับ โอ้โห
นี่สายหน้าพันกันมากเลยนะ
เป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับดูสิครับนี่เห็นไหมครับตีลังกานะครับโอ้
โอ้โหเทคนิคขั้นสูงจริง
ใช่ครับนี่ว่าวก็ขึ้นสูงนะครับ นี่ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว